ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการถักส่วนที่เป็น ช่วง คอนะครับ ช่วงปกคอนะครับที่เป็นสีลายธงชาติ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราร้อยเม็ดนะครับเป็นเม็ดเงินหรือว่าเม็ดที่ประดับนะครับ เพื่อที่จะมารัดในช่วงคอนะครับ ร้อยเข้ากับเชือกไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนเบอร์6เส้นเล็กๆนะครับ พอเราร้อยเสร็จนะครับ วัดให้พอดี รอบคอพอดีนะครับ กะว่าให้เม็ดที่เราร้อยนะครับ มาได้รอบคอพอดี เสร็จทำการ มัดนะครับ มัดธรรมดานะครับมัด2ทบ ก่อนจะมัดก็ต้อง วัดก่อนนะครับว่า เม็ด เงินของเรามันได้รอบไหม ถ้าได้รอบแล้วก็ทำการมัด อันนี้มัดให้แน่นเลยนะครับ นี่คือ มัดแน่นแล้วนะครับ ต่อไปทำการร้อยที่รูเข็ม ที่รูก้นเข็มเพื่อที่จะ เก็บเงื่อนเชือกนะครับ แทงลงมาข้างล่างในส่วนนี้นะครับ แทงมาจุดไหนก็ได้ ทั้งสองปลายเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้กรรไกรนะครับตัด ลนปิดเงื่อน ครับถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับในการ ร้อยเม็ด เสร็จแล้วเราแต่งนิดนึง ให้ได้รูปทรง โอเค พอได้แล้วนะครับ เราจะทำการ หยอดกาวนะครับ ใช้กาวตาช้างนะครับ ตัวนี้จะทำการหยอดกาวใน ช่วง ที่เป็นด้านล่างของเม็ดนะครับ ใช้กาวหยอดลงไปเลยครับ เพื่อที่จะให้เม็ด ยึดกับ เชือกได้แน่นขึ้นนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนในการ ร้อยเม็ดเข้าไปนะครับ เม็ดที่เราร้อยเข้าไปแล้วก็ทำการมัดนะครับ จะไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นมาในจุดนี้ได้นะครับ เพราะว่าในจุดนี้มันจะโตกว่า คือพื้นที่มันจะกว้างกว่าส่วน ที่เป็น ช่วงคอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราถัก ลายนี้มา ลายแบนนะครับ ที่ผมได้ บอกเทคนิคไปแล้วก็คือส่วนนี้นะครับ ถักเหมือนกันนะครับ ใช้สีเขียวกับ สีดำไนล่อนดำนะครับ เหมือนกันครับ ในขณะที่ถักนะครับ ให้เราวัดพอดี คอนะครับ คือนี่ผมถักมาแล้วเพื่อที่จะเป็นการ ย่นระยะเวลานะครับ ก็คือเคยทำมาแล้ว ให้ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ คือให้วัดประมาณนี้นะครับ วัดประมาณนี้แล้วก็มาจดตรงท้ายทอยตรงหลังพอดี นะครับ แล้วทำการมัดนะครับ มัดทบเหมือนกัน จุดนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จับตำแหน่งตรงกลางนะครับ ถ้าเราได้ตำแหน่งตรงกลางแล้วเราทำการมัดได้เลยครับ จุดนี้ไม่ต้องเชื่อมกาวนะครับ นี่นะครับ นี่ทำการมัดให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ จะได้มาลักษณะนี้ครับ แล้วทำการ ร้อย ปลายเชือกนะครับ เข้ารูเข็มเพื่อที่จะเก็บงานเหมือนกันกับ เชือกไนล่อนที่เราร้อยเม็ดเงินเข้าไปนะครับทำเหมือนกันครับ พอได้แล้วนะครับใช้กรรไกรนะครับ ตัดเลยครับ ไฟแช็กลนปิดเงื่อนไว้นะครับ คือในส่วนที่เราทำการมัดนี่จะเป็นด้านหลังของพญาครุฑนะครับ ส่วนนี้คือด้านหน้านะครับ ขั้นตอนทำเหมือนกันนะครับ กับในช่วงนี้นะครับ เราจะใช้เชือกไนล่อนนะครับ เบอร์ 6ทำการขึ้นเสานะครับ ขึ้นเสาให้ได้1รอบก่อนนะครับ โดยที่จะขึ้นเสาระหว่างจุดนี้ของด้านหลังนะครับ ค่อยๆเวียนมาให้ได้1รอบนะครับ คือจะเย็บในช่วงด้านล่างนะครับ ตัดมาไม่ยาวมากนะครับ ไม่ถึงเมตร ทำการ ลนไฟก่อนนะครับปิดเงื่อน มาทำการ ในจุดนี้จะละเอียดหน่อย ค่อยๆประคองนะครับ จะทำการ ขึ้นเสา ลักษณะเหมือนกันกับที่เราทำ ชายผ้ากางเกงตรงนี้ นี่ก็จะได้รอบแล้วนะครับ นี่คือผมเย็บมาได้รอบหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการเก็บเงื่อนนะครับ คือแทงเข็มมาณจุดนี้นะครับเพื่อที่จะ ทำการตัดแล้วก็ลนไฟ นะครับ คือเสาในการเย็บเราจะเย็บมาได้รอบพอดีนะครับแล้วเราก็ แทงเข็มนะครับเข้ามา ก็ลนไฟปิดไว้นะครับ สีแรกนะครับที่จะทำการเย็บก็คือ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี้ทำการแบ่งเชือกนะครับ เชือกเทียนออกเป็น3ส่วนนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เส้นเล็ก คือเอาส่วนที่1มานะครับ เอามา1ส่วนครับ ความยาวก็ไม่ถึงเมตรนะครับ จะทำการเย็บตั้งแต่จุดนี้นะครับ เวียนมา คือจะเวียนรอบนะครับ3รอบด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกเรา ร้อยเข็มเข้ามาณจุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้ทำการ ตัดลนไฟไว้เลยนะครับ แล้วทำการ เย็บให้รอบนะครับ เอาให้ครบ3รอบ เย็บไปตามเสาที่เรา ได้ขึ้นไว้แล้วนะครับ ค่อยๆประคองแล้วก็ค่อยๆเย็บไปนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ทำแบบใจเย็นๆ พอเป็นงานละเอียดนิดนึงตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นงานละเอียด สุดๆเลยนะครับ ถ้าบอกว่านิดนึงไม่ได้ เพราะว่าทุกขั้นตอนนี้ต้อง ใช้ในการเย็บเข็มทั้งนั้นนะครับ ต้องมีความชำนาญในการเย็บมาก่อนนะครับ ถึงจะทำได้ คล่องตัว รอบที่2นะครับ ได้1รอบแล้วนะครับ เราจะเย็บด้วยกัน3รอบนะครับ ครับรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ คือรอบที่3นะครับ นี่ก็ได้3รอบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการ เย็บ แทงเข็มเข้าไปเพื่อที่จะ เอากรรไกร ตัด แล้วลนไฟปิดเงื่อนไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี้ผมจะเย็บ2รอบนะครับ จะ เย็บสีแดง2รอบสีขาว2รอบ ส่วนสีน้ำเงินจะเย็บ3รอบเพราะว่า จะ เหมือน ธงชาติของเรานะครับสีน้ำเงินนี้สังเกตดูว่าจะมีพื้นที่ ของสีน้ำเงินเยอะกว่านะครับ เย็บตามเสา ให้ได้รอบไปเรื่อยๆนะครับจนครบ2รอบ ต่อไปจะเป็นสีแดงนะครับ นี่คือเย็บสีขาวมาได้2รอบแล้วนะครับ สีแดงได้2รอบแล้วนะครับ สีต่อไปนะครับ ผมจะใช้ ไนลอนดำนะครับ เย็บตามสีแดงมา1รอบนะครับ แล้วก็จะตามท้ายด้วย คือปิดท้ายด้วยไหมทองนะครับ จะเย็บไนลอนดำนะครับ1รอบนะครับ ค่อยๆเย็บมาเรื่อยๆนะครับ ตามเสาเลยนะครับ ไหมทองนะครับ จะเป็น สีสุดท้ายนะครับที่เราจะเย็บ ได้รอบหนึ่งนะครับ เย็บแค่รอบเดียวครับ ครับ พอเย็บไหมทองมาได้ รอบหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการเย็บทวนนะครับ ร้อยเข็ม ทวนไปทางเดิมที่เราเย็บมานะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ปกติเราจะเย็บมา อย่างนี้นะครับ ค่อยๆไล่เย็บมา จนถึงจุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะแทงเข็มนะครับ เพื่อที่จะทวน แทงเฉยๆนะครับ ไม่ต้องเย็บเหมือนที่เรา ทวนตรงปีกของพญาครุฑนะครับทำเหมือนกันครับ เย็บลงไปเฉยๆนะครับ พอทวนได้รอบแล้วนะครับทำการ แทงเข็มปิดเงื่อนได้เลยครับ โอเคนะครับ ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ